ไปเยอะเยอะกูไป
โอ้เสียงคือมันเสียง
ไปแล้วลูกพี่
โอ้เด็ด
เครื่อง
มันเนี่ยเลย
เครื่องใหญ่พอมั้ง
หนึ่งเรียน
ยัง ครับสวัสดีวันหยุดวันเสาร์มื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไป ภารกิจเหมือนเดิม
ทำ challenge ครับ ได้ท้าเซียนกระตือไว้
มื้อนี้เซียนแล้วเราเซียน เซียนตัดเซียน สิไปโค่นเซียนมื้อนี้ ใช้ไปตีห้าแล้วมั้งบอกนะ เสร็จอัพเฮาเดี๋ยวของมีหยัง แบกยอ ไป ไปเจอกันด้วย คลองเลยครับผมไป อ๋อแล้วครับพี่น้อง หาอยากหากินคือเก่า เอา ได้ทีมงาน กับว่ากางย่อให้เบิ่งว่าย่อเขากางยังไง เนาะ การประกอบย่อการเฮ็ดย่อหาปลาเนี่ยมีจังได ไอ้น้องทีมงานเฮ็ดให้เบิ่ง โอ้บรรยากาศดีแท้มื้อนี้ <coughs> แดดก็บ่ค่อยมีปานใด เอาโชว์ดู ผมสมมุติมาคนเดียวในกลางเป็นบ่เนี่ย เฮ้ยต้องเป็นนะเนาะ เป็นยังไงเว้ย เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกลุ่มใหญ่ เขามาผู้เดียวเขาแบกย่อมาเด้อพุ่น ใส่ ขี่รถมาผู้เดียวแบกย่อมานำ โอ้น้ำใสดีแต่ว่ามันนี่วะ แต่อยากล่มจังหน่อย โอ้ยเบิ่งละ มึงแก้เสื้อ
เสียกันทุกที่เลย
โอ้ยบ่ทันอยากทันกินเขาแล้วเนี่ย จะได้เขามาบึ้มบึ้มได้สิ ได้อยากได้กินท่านเขา เออ เฮ็ดให้มันแบบกระฉับกระเฉงได้ไหมแบบ เซียนได้ไหม เออ ค้างมุนหมดแบบนี้ เดี๋ยวไอ้ อันนั้นก่อน เจ้าทีมก่อน พักสำคัญก็คือการหาปลานี่ ก็คือเราก็ต้องแบบ มีของเส้นของหยังให้เจ้าที่น้ำ เออขอปูขอปลาเพิ่นมันจังสิได้มันจังสิได้พอกินพออยาก เนาะ อ่ะ ให้ลูก หาปลามันหมานเด้อให้ได้อยากได้กินเด้อเจ้าที่เจ้าฐานเด้อ ขอปูขอปลาให้เด้อเอาไปเนี่ย โอเคที่เหลือเขากะ จัดการ
ครับ เดี๋ยวคือว่าเล่นมาทางนี้
โว้ยเล่นจะเด้ เอาย่อลงหัน
เอาไหม เฮ้ยทางนี้
โว้ยเอาลงเอาลง
เอาละเด้อ
เอาแล้ว ได้เลิกได้งามแล้วมันเนี่ย
ไหนเงี้ย
เลิกงามยามดีแล้วเปิกเนตรกันเนาะ กำกำเอาสลากมันจะค่อยเห็น ไม่ได้โฆษณาเฮา
สลากเร็ว
ไม่ได้โฆษณาเฮา
ตรงนี้วะ นี่วะ
เฮ้ย
บ่ ไหนต่อ
ไม่ได้โฆษณาเฮา
สีกว่า
ไม่ต้องรอกำเอารถ
สีไงเห็นเลยเนี่ย
ไม่ได้โฆษณาเฮา
ของเขามันไงได้มัน
สปอนเซอร์บ่สปอนเซอร์เฮาไม่ต้องไปถ่ายมัน ฮะรู้
นี่เนาะ
เออแบบเนี้ย
ถึงนี่เนาะ
โอ้มันหลายโพด เกิดโอ้พระเจ้า น้ำบ่ต้อง มึงดูสิได้บ่บ่เนี่ย อากาศดีอยู่ เฮ้ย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  ไปใส่แดดเดียวได้นะ
เก็บก้อน
เก็บก่อนเก็บก่อนเอามา เอามาปิดตัวประกันก่อนถ้าได้ตัวใหญ่ก็ปล่อยมันไป มาแล้วครับทุกคนมันกับบ่น้อยได้ มันสิว่าใส่ลงดู อืมมันก็บ่น้อยด้วยเนี่ย
หน่อยตัวหรอ ปล่อยหรือมั้ง
เฮ้ยปล่อยนี่เนี่ย เอามาปิดตัวประกันก่อนเดี๋ยวถ้าได้ตัวใหญ่เดี๋ยวปล่อยมันไป โอ้เสือกเข้าไปนี่ไปนะ มาแล้วเห็นปะ เฮ้ยเตะขวดเรา มาแล้วขายหน้าขายตาซ่องหมดยกตู้ป่านะ อันดี ได้อยู่ตัวหนึ่งฮะได้ได้ตัวนั้นได้ โมเมน โอ้ย ขายหน้าขาย
เอาดีกันใส่วะ
นี่นี่ใส่นี่ละ
หน่อยพวดนี่เขาว่า
บ่น้อย โอ้ยใส่ตากใส่นี่ อย่าอย่า
นี่บาดมือดิ
โอ้ยก็บ่น้อยเด้อพี่น้องบ่มึงนะ นี่เห็นบ่ แพ้ออกมาเนี่ยก็ห่วย คักเป็นยังไงเนี่ย โอ้ยดอกนี่ จะปากจะปากเดี๋ยวมันสิหู เออดอกนี่ ป๊อดเท่าไหร่ โอ้ยคือรูดออกวะด่างขาดบ่วะ
ขัน ตะเพียน
ด่างขาดบ่วะ
เส้น
ใส่ ได้สี่ตัวนะ
บอกไป
เฮ้ยได้สามตัวสองตัวนะบ่เอาดอก นี่นี่อันตัวนี่นี่
ตัวนี้มันบาดเจ็บ
ได้ บาดเจ็บก็ <laughs> บาดเจ็บก็ต้องโดนมาเนี่ย เออนี่ นี่อู้ย แดดเดียว
เส้นกระเตือกมันมันควันห้อง
มึงเฝ้าไปแล้วพี่
โอ้เด็ก เออมันมันเฮียเลยหมด
เครื่อง เครื่องใหญ่พอมั้ง
หนึ่งก็จะเห็นหมด
ยัง
มันว่าเฮีย
เออ ถ้าแดดร้อนไม่ไหว เอาโชว์ดูโชว์ดู
ตัวพี่เขาดิ
โชว์พี่เขาดิปึ๊บ มาได้ตัวนึงตัวนึงพี่สองตัวตะเพียนตะเพียนตะเพียน
เออวะนะ มันปล่อยโซ่สิ
ตะเพียน อุ้ยมันจะนี่อย่างวะ
อุ้ย
มันใช่ตะเพียนหรือเปล่า
อีสกหน่อย
อีซุกบ่
ปลาสอย ปลาสอยไง
ไป
แต่ว่าตัวนี้
เอาเนาะ ใส่นี่ละ
เม็ดขาวเสื้อฟอง
เอ้ยเอาลงเอาลงเอาลงไปทางมันไง
ขาวเสื้อเลยวันให้ต้องกันได้
<laughs>
เรียกเรียกดูไกล
ได้อยู่ว่ามันบ่ได้ก็ได้เนาะ เอาไปเรื่อยๆ
เออ เออเออเอา
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ ถุงมือมาใส่มาข้างเดียว โอ้บักริมแดงมานะ ขาดมาละถุง โอ้ ทำการแสดงให้แบบ
ฟาดเล็กเหมือนค่อยเมื่อ
ใส่
โอ้ ที่ดึง
ฮอดเล็กสั้นหนึ่งนี่บ่
ที่ดึงขึ้นบ่หลายปานนี้ ที่พวกหูโพลงหัวมันหนัก
แบบไปนี่ จุ่มยกจุ่มยกไปเลย
โอ้ สายลม ทีนี้ออกซิเจนนะ ลมแบบนี้แหละเกมเขามี นี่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 พี่
หามิม
ตรงนี้แหละ นี่ดิผงมันอยู่ฮะ เห็นบ่
มิมไหมแม่มึงมิม อันน้ำกบไผ่ไง คือความเดียว มิมเลย เป็นมาก่อน
โอ้ลูกพี่กูมาเรียนมันวะ ตายแล้วกู
สองคน
จะเลื่อนแล้วกู
ต้องส่งมาหรือเปล่า
เออ
ต้องส่งมาหรือเปล่า แล้วพูดเกี่ยวกันดอก เราไล่มาหาห้องหมดแล้ว
เอาจะเปลี่ยนขึ้นมา
ต้องส่งมาหรือเปล่าอ่ะสองคน
โอ้ส่งมากวนเขาดีกว่าเนี่ย เอ๋แผนมันร้ายกาจที่สุดเลยตัวนี้
โอ้เขาเพี้ยนเป็นที่
เห็นไหม โอ้
เหี้ยพี่ตุงขาดว่ะ
คือปริมแดงแล้วมั้ง ป้าบุ้ยอย่างเบิ้งกับเบิ้งเครื่องบินนะพี่น้องเอ้ยเครื่องบินขึ้นอยู่เนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
ถึงกับจ้างคนมากวนเลย
หืม มันจ้างคนมากวนเขาบอกมันย่านเขามันย่านมันแพ้เขาบอกมึงเนี่ย
แย่
อ๋อ
เดียว ใส่กันสอด
ตายแล้ว
เล็บสกปรกอีกวะ
มันสู่เขาว่าได้มันก็จ้างคนวานแหมากวนเขาทีนะทุกคน แบบป่าเขาก็สิบ่เขาบ่เขาแบบบ่เขาย่อได้แบบนี้ เอ้ย ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ มาอย่างไง ไป
เออลงน้ำลงน้ำ
มาลงอย่าง
ตาย
เอาใส่กระชัง
ปลาเอาลูกปลามาอย่าง
เอาไปใส่กระชังหน่อยไป
ฮะ
ฮะ
เอาลูกปลามาอย่าง
ลูกปลาใส่นะ
โอ้ยคนนี้เสียแล้วนี่ เสียแล้วนี่
<coughs> เอาขอแห้งแน่มื้อนี้นะ บ่ได้ปลานี่ไหม
ไปกลับรถเอา ทางลงบ้านเขาสั้นยังสี่มาเอาหน้าลงมันถอยหลังขึ้นมาได้วันนี้ห้องกล้ากล้า เฮ้ย ป่าหายวะ
หายจังได
โอ้ย
เว้ย
มันยกไปพูด
ว่าว่าที่จับ
สิเมื่อแล้ว สิ
ขึ้นแล้ว
หาซื้อเป็ดมาลาบกินแล้ว บอบอบอ เฮ้ยลูกพี่เอาให้ได้ไหม บ่ได้คัดลูกพี่ได้เดี๋ยวเนี่ย เสียน้ำใจ ไม่มีมารยาทเนี่ยมึงเนี่ย ผู้รักผู้ใหญ่เอาของให้อะมันต้องรับไว้ เสีย เสียมารยาทเอาเป๊กเดียว
เดี๋ยว
อ๋อเป๊กเดียวไงบ่ให้กินหลายดอกมืด
พุ่นพุ่นพุ่นได้ปลาแล้วเอารถบ่บ่
เป๊กหนึ่ง เป๊กหนึ่ง
โอ้ยเบ็ดบ่
เอาเป๊กหนึ่ง
บ่ข่อยบ่ถือกันได้ครับวันนี้
เฮ้ยอันเดียวเป๊กเดียว
เป๊กเดียว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยบ่ได้สัน
โอ้ยบักงาบพี่รถยังบ่มีน้ำมันนี่ผมขี่ตามมาอยู่
เอาเป๊กหนึ่ง
อ๋อเป๊กเดียว
เอาเอาเอา
เป๊กหนึ่งบ่เมาย้อนดอกห่วย
เป๊กเดียว
เอารถเอารถ
อืมเป๊กหนึ่งบ่เมาย้อนดอก
เฮ้ยเป๊กหนึ่ง
บ่บ่
เป๊กหนึ่งบ่เมาย้อนดอก
จิบเดียวจิบเดียวจิบเดียว
บ่บ่บ่ บ่บ่สูบ่สู
มึงเอาปลาก็ไปไปไหนมึงเอาแซ่อย่างเนี้ย กูบอกเมื่อน้ำเอามาแซ่ไปเนี่ย
อิหยัง
ป่า
บักปี้มันยอดมาพุ่นอยู่บักไก่ก็ละฟัง
โอ้
เนี่ยว่าจุ่มลงนี่ไปแล้วว่าคือจุ่มขึ้นไปใส่
มึงก็จ้างคนวานแหมากวนกูอยู่เนี่ย
บ้านแหบ่ได้หรอกบ่ทันป่าหรอกได้สองตัวสามตัว
ถึงเมื่อแล้วไปกินลาบเป็ดไปซื้อเป็ดมาลาบ สั่งไว้แล้ว แต่ที่โทรฟังเหรอวะ มีน้ำมันเบอร์นะ
นี่แล้วขี่รถตามมา
โอ้กูบ่ตื่นมันมา น้ำมันรถกับบ่มี อือ มีอย่างโทรมาขอความช่วยเหลือได้เด้อถ้าน้ำมันหมดอ่ะ
ใครแน่ว่ารถขึ้นซอยวะ
แหละป่าเจ้าของมันเคยลงเนาะ ป่าเจ้าของมันเคยขี่รถลงคลองเนาะ เฮ้ย พอ จบคลิปละท่านี้ก็พอละ มันบ่ไหวก็แดด จะแดดโทษ
จะลูกป่าเลยมึงนะ เสียศักดิ์ศรีครับ